จริงเป็นความจริงความสุจริตเป็นความสุจริต เราสามารถนะครับใช้สติในการคลี่คลายปัญหาได้ทุกอย่าง ผมไม่เคยเห็นปัญหาเป็นอุปสรรค ผมเองเห็นปัญหาว่าเป็นโอกาส เหมือนกับกรณีนี้นะครับกรณีเรื่องชายชุดดำกับกรณีว่าโยงใยกรณีพันเอกร่มเกล้าสุวรรณ วันไปทำแผนนี่ก็จบแล้วว่ามันเป็นคนละจุดกัน แต่จับมาเชื่อมโยงไม่ยอมอธิบายความให้เกิดความชัดเจนกัน แล้วก็สร้างบรรยากาศเห็นไหมครับ แต่พอมาดูในรายละเอียดพอไปดูการทำแผนชัดเจนว่า มันไม่ใช่ แต่ว่าสังคมไทยคนส่วนใหญ่เขาไม่ได้ติดตามข่าวสารกันมาตั้งแต่ต้น บางคนเคยฟังผมมานานแล้ว มันลืมไปแล้วพอมันมีข่าวทิศทางเดียวกันไปแบบนั้น ก็ปรากฏว่าก็สร้างความเข้าใจผิดแต่ทั้งที่ความจริงมันไม่ได้เกี่ยวข้องคนละจุด แต่ว่าความเข้าใจคนเข้าใจผิดกันไปแล้ว เพราะฉะนั้นภาระของเราเนี่ยนะครับคือการสร้างความเข้าใจถูกระหว่างกัน ไม่มีการใส่ร้ายป้ายสีใคร นะครับและไม่วิพากษ์วิจารณ์ นะครับโดยไม่สุจริต ไม่โจมตีใครไม่มีการกล่าวหาใครใดๆกันทั้งสิ้น แต่พูดภายใต้หลักการ ภายใต้กติกาหลักกฎหมายของบ้านเมือง เพราะเราปรารถนาให้เห็นว่าสังคมนี้ต้องยืนอยู่ด้วยความเข้าใจ ถ้าเราอยู่กันด้วยความเท็จ เมื่อความจริงปรากฏ ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับประชาชนจะเสียความรู้สึก ดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเห็นเหตุขนาดนี้ เห็นไหมครับว่าการบิดข่าวเนี่ยมันง่ายนิดเดียว จับกุมจะโดยอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ อีกจุดหนึ่งแต่ไประบุความตายอีกจุดหนึ่ง ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกัน แต่ว่าสามารถ ให้ประชาชน ภาษาใหม่สมัยใหม่เรียกว่ามโน มาได้ว่าเกี่ยวข้องผูกพันกัน ดังนั้นเนี่ยนะครับ เราแต่ละฝ่าย จะต้องช่วยทำความเข้าใจ และผมเองก็ต้องการการ นะครับการอธิบายของเจ้าหน้าที่ นะครับไม่ว่าเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือคนอธิบายคล่องๆกันนะครับ จะได้สร้างความชัดเจนระหว่างกันอะไรที่ใช่คือใช่ อะไรที่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ว่ากันตามพยานหลักฐาน ทั้งหมดนั้น ปลายทางอยู่ที่กระบวนการยุติธรรม ซึ่งทุกคนก็จะต้องปฏิบัติเช่นนั้น ซึ่ง ถ้าเรายึดแนวทางที่รัชกาลที่ 6ท่านได้ตรัสเอาไว้ว่า เมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่เป็นสัจธรรม ที่ทุกยุคทุกสมัย สามารถนำมาคิด น้อมนำมาปฏิบัติได้ว่า ถ้าเมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่เลย ถ้าเราไม่ต้องการ ให้เมืองนั้นบรรลัย เราต้องมีธรรม ถ้าไร้ธรรม เมืองก็บรรลัย เพราะมันจะเป็นทางพูดได้ง่ายว่า ที่รัชกาลที่6ท่านได้ตรัสเอาไว้ว่าเมืองใดไร้ธรรมอำไพนะ เมืองนั้นบรรลัยแน่เอ่ย ก็เพื่อจะบอกว่า สังคม เมืองประเทศ จะต้องยึดธรรมเป็นหลัก ถ้าไร้ธรรม แน่นอนที่สุดเลยนะครับ ก็ไปสร้างความรู้สึก ให้กับพี่น้องประชาชน นำไปสู่ความแตกแยก เมื่อความแตกแยกปรากฏ นะครับ ก็ พูดได้ง่ายว่าก็บรรลัยบรรลัยก็พูดได้ง่ายว่าพินาศย่อยยับ เพราะฉะนั้นความขัดแย้งในชาติบ้านเมืองนั้นเรามีบทเรียนกันมากมาย สมัยก่อนนี่นะครับ ความจริงสมัยนี้ก็มาพูด สิ่งที่เราไม่ปรารถนาคำที่เกิดขึ้นที่เรียกว่าน้ำผึ้งหยดเดียว ซึ่งความจริงเนี่ยนะครับน้ำผึ้งหยดเดียวนั้น ที่คนไทยก็ชอบมาพูดกันนั้น เหตุการณ์จริงๆเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของมาจากเมืองกรีก เนื่องจากว่าคนกรีกเนี่ยนะครับเขาก็เวลาไปได้น้ำผึ้งมาเขาก็ใส่ไห นะครับแล้วก็ผูกนะครับแล้วก็รัดหลังมา แล้วก็เมื่อเดินก็กระเพื่อมแล้วก็หยดลงบนพื้น ปรากฏว่ามดก็มากินน้ำผึ้ง ฝนตกต่อมาฝนตก น้ำขัง ปลาก็มากินมด นะครับ ปรากฏว่าพอฝนหยุดตกน้ำแห้ง แมวก็มากินปลา หมามาเจอแมวก็ไปกัดแมวเข้า เจ้าของหมาเจ้าของแมวก็ ทะเลาะกัน ครอบครัวนะครับ พี่น้องของเจ้าของหมาเจ้าของแมวทะเลาะกัน พวกของเจ้าของหมาเจ้าของแมวทะเลาะกัน คนที่เห็นด้วยกับเจ้าของหมากับเจ้าของแมวทะเลาะกัน กลายเป็นสงครามกลางเมือง มาจากน้ำผึ้งหยดเดียว เห็นไหมครับ คือรากของความคิดนะครับมาจากน้ำผึ้งหยดเดียว นะครับน้ำผึ้งหยดมา มดมากินน้ำผึ้งฝนตก น้ำขัง มีปลาปลามากินมดพอน้ำลดแมวมากินปลา ขณะแมวกินปลาหมากับแมวก็มากัดกัน เจ้าของหมาเจ้าของแมวก็เข้าข้างแมวเข้าข้างหมาของตัวเองทะเลาะกัน ลูกเมียพี่น้องของเจ้าของหมาเจ้าของแมวก็ทะเลาะกันพวกเจ้าของหมาเจ้าของแมวก็ทะเลาะกันคนเห็นด้วยกับเจ้าของหมาเจ้าของแมวก็ทะเลาะกันกลายเป็นสงครามกลางเมืองบางทีเรื่องมันมาไม่เป็นเรื่องกันเสียด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเขาจึงบอกว่าอย่าทำอะไรให้เป็นน้ำผึ้งหยดเดียวเพราะ สารตั้งต้นเนี่ยนะครับไม่ใช่ยาบ้านะครับ เหตุของการวิวาท นะครับเหตุของปัญหาทั้งปวงบางทีมันมาเหมือนกับน้ำผึ้งหยดเดียวที่ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ว่าพอมันต่อเข้ามาเรื่อยๆต่อมาเรื่อยๆนะครับกลายเป็นสงครามกลางเมืองเห็นไหมครับโบราณนี่นะครับเป็นคติกันเป็นอย่างดีนะครับเดี๋ยวพบกันต่อในช่วงสุดท้ายนะครับ ครับพบกันในช่วงสุดท้ายของวันเสาร์นี้นะครับ ประเด็นที่ผมได้พูดเมื่อวานนี้ว่า เห็นด้วยนะครับกับการที่จะเก็บภาษีที่ดินในอัตราก้าวหน้า และภาษีมรดก และต้องการเห็นอย่างเป็นรูปธรรม เพราะมันเท่ากับเป็นการแก้ไขปัญหาในระยะยาวได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดในเวลานี้ คือประชาชนมีปัญหาเรื่องที่ทำกิน ผมเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า อยากให้กระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับ ไปดูเรื่องการ ขึ้นทะเบียนคนจน ในปี 2547 ที่มีประชาชนคนจน 8 ล้านคน ได้ไปขึ้นทะเบียนที่อำเภอ โดยบอกนะครับถึงสาเหตุแห่งความจน ว่าจนเพราะอะไร รัฐจะได้แก้ไขปัญหาได้ตรงจุด ถ้าเขาเดือดร้อนที่ทำกิน ก็จะได้แก้ไขปัญหาเรื่องที่ทำกินให้เขา เขาเดือดร้อนเรื่องหนี้นอกระบบ ก็ต้องแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบให้กับเขา เขาเดือดร้อนเพราะตกงาน หรือเดือดร้อนด้วยเหตุผลใดๆก็ตามเนี่ยนะครับ ใน8 ล้านคนนั้น มี12 ล้านปัญหา เพื่ออะไรครับ เพื่อหลักการเดียวกับการรักษาโรค ว่าใครป่วยด้วยโรคอะไรก็ต้องรักษาด้วยยาชนิดนั้น แต่ถ้าเราพูดกันแบบเหมารวม เรื่องความยากจน แต่เราไม่รู้ว่าชาวบ้านแต่ละคนที่เราจะไปแก้นั้นเนี่ย เขาจนด้วยเรื่องอะไร ต้องการให้รัฐไปช่วยอะไรกับเขา เราไม่มีวันจะแก้ไขปัญหาได้ตรงจุด ดังนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องปัญหาที่ทำกิน และเรื่องหนี้นอกระบบนั้น ซึ่งแต่เราพยายามเนี่ยนะครับต่างยุคต่างสมัยพยายามจะแก้ไขปัญหา แต่ถ้าเราแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินทำกิน สำหรับคนยากคนจนที่ไม่มีที่ดินทำกินกันได้นั้น จะเป็นคุณูปการ ต่อคนยากไร้อย่างมหาศาล ว่าเขาได้รับการจัดสรร ที่ดินทำกิน จะเป็นพื้นที่เช่า ไม่ว่าจะเป็นกรมป่าไม้ กรม อุทยาน นะครับกรมธนารักษ์ นะครับของกระทรวงเกษตรกรม ที่พื้นที่นิคมสหกรณ์จากกรมส่งเสริมสหกรณ์ กรมประชาสงเคราะห์ กระทรวงมหาดไทยที่ดินสาธารณะ เวลานี้เนี่ยนะครับต้องกางรวมกัน ควรจะจัดผังที่ดิน กันทั้งประเทศในทุกอนูของประเทศไทย ว่าที่ดินทั้งหมดเนี่ยนะครับ ทุกตารางนิ้วนั้น ใครครอบครอง เราจะได้รู้เลยว่าที่ดินทั้งหมดนั้นเป็นของใคร และที่ครอบครองนั้น ครอบครองโดยชอบหรือไม่ ครอบครองแบบนายทุน ครอบครองแบบผู้ยากไร้ ทั้งหมดทั้งปวงนั้น จะได้มีการคิดอ่านต่อไปว่า จะแก้ไขปัญหากันอย่างไร ภาษีที่ดินอัตราก้าวหน้านั้น มันจะทำให้การครอบครองที่ดิน รายใหญ่ๆนั้น นะครับจะต้องคลายมือกันออกมา ความจริงมีข้อเสนอกันมากมายเพราะปัจจุบันนะครับเราไม่สามารถปฏิรูปที่ดิน ได้อย่างเหมือนเดิม หลักการปฏิรูปง่ายๆก็คือว่า กรมป่าไม้เดิมเนี่ยนะครับ ต้องส่งมอบที่ดินให้กับสปก.สปก.ก็ไปแจกประชาชนต่อ และก็มีข้อห้าม1 2 3 4เมื่อก่อนนะครับยกพื้นที่ป่าสงวนเสื่อมโทรมไปไม่มีปัญหาอะไร ตอนหลังเนี่ยครับพอยกไปเนี่ยปรากฏว่าไอ้พื้นที่ที่ยกให้คนเข้าไปครอบครองก่อนอยู่แล้วเห็นไหมครับ ถ้าเราได้กลางกันว่าที่ที่ครอบครองเนี่ยนะครับถ้าครอบครองโดยชอบ และเห็นว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์ และเมื่อเก็บภาษีอัตราก้าวหน้าแล้ว นะครับรัฐก็ซื้อกลับมา และก็ไปให้ประชาชนเช่า แล้วเอาค่าเช่าเนี่ยแหละครับไปผ่อนส่ง เพื่อไม่ต้องการให้มีการจำหน่ายจ่ายแจกกันต่อเพื่อจะตกไปถึงมือนายทุน แล้วให้ประชาชนเช่าดังที่เคยให้เช่ากันนี่นะครับจะกำหนดอัตราแบบเดิมแบบเก่าเลยก็ได้ ไร่ละบาท33 ตังค์15 ปี20 บาทซึ่งมันก็น้อยไปแล้วครับ แต่เอากันเป็นว่าตัวเลขที่คนจนอยู่ได้ไอ้ที่ที่เช่าเป็นหมื่นไร่เมื่อก่อนที่ผมเล่าให้ฟัง นะครับ ครั้งละ15 ปีต่อไร่เนี่ยนะครับ20 บาท พี่น้องลองดูพี่น้องมีตังในกระเป๋าเท่าไหร่นะครับเช่าได้กี่ไร่ แต่ว่ามันก็เช่าได้เฉพาะกับพวกบางพวกเท่านั้น เราต้องไปรื้อค้นหมดนะครับ เหมือนที่ทำในเวลานี้เนี่ยครับการไปตรวจสอบลองขยายกันไปดูสิครับ พื้นที่หลายแห่งเนี่ยเดิมได้รับการสัมปทานทำเหมือง พอแร่หมดนะครับไม่ยอมคืนปลูกป่า บางแห่งนี่นะครับครอบเลยไปออกโฉนด บางแห่งนี่นะครับก็เช่าต่อเอาปาล์มไปลงเอายางพาราไปลง แปลงเป็นหมื่นๆไร่ ทั้งที่ประชาชนจำนวนมากไม่มีที่ทำกิน ดังนั้นเนี่ยนะครับวันนี้ถ้าเราต้องการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินเรื่องการปฏิรูปเรื่องที่ดินเราต้องรู้ก่อนว่าที่ดินของประเทศอย่างแท้จริงนั้น ทุกตารางนิ้วในประเทศไทยนั้น อยู่ตรงไหนกันอย่างไร และจะจัดสรรกันอย่างไร แล้วที่สำคัญที่สุดนั้น ประชาชนผู้ยากไร้ จะอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราวางปลายทางไว้ให้ประชาชน และป้องกันเนี่ยนะครับการซื้อขาย เพราะปลายทางอย่างที่ผมเรียนกับท่านทั้งหลาย ถ้าให้ซื้อขายกันได้ก็ยังจบที่นายทุนอยู่ ระบบนี่นะครับฝ่ายรัฐเขาจะเข้าไปดูแลกันอย่างไร เพื่อให้ประชาชนลืมตาอ้าปากได้ ไม่ใช่ให้ที่เพื่อให้เขาไปขายต่อ แต่ให้ที่ให้อาชีพเขา ให้ พูดง่ายๆว่าให้โอกาสชีวิตกับเขาให้เขาเดินได้ให้เขามีความแข็งแรง ถ้าเราทำอย่างนี้กันได้เนี่ยนะครับและผมเชื่อว่าทำได้ เวลานี้เนี่ยครับต้องเอ็กซเรย์กันมาก่อนเวลาเราเห็นได้ชัดว่าไปตรวจเป็นจุดๆๆๆก็ได้บางจุดแต่ว่าเราสั่งทำกันเนี่ยสมมติว่าทำกันทั้งประเทศทีเดียวเนี่ย รู้เลยครับ ว่าจังหวัดนี้นะครับพื้นที่อำเภอนี้ตำบลนี้หมู่บ้านนี้ นะครับภาพถ่ายทางอากาศ ชัดเจน ใครครอบครอง มีเอกสารสิทธิ์หรือไม่ไม่มีเอกสารสิทธิ์หรือไม่เป็นเกษตรกรผู้ยากไร้ ครอบครองไม่มีเอกสารสิทธิ์มีเอกสารสิทธิ์นายทุนครอบครองมีเอกสารสิทธิ์ไม่มีเอกสารสิทธิ์ และขณะเดียวกันเอาประชาชนที่ขึ้นทะเบียนไม่มีที่ทำกิน มาเป็นตัวตั้งในการจัดสรรให้กับเขา การซื้อคืน ในที่ที่มีโฉนดเมื่อมาให้กับประชาชน หรือการยกป่าสงวนเสื่อมโทรมให้ประชาชนทำมาหากินและบังคับให้ปลูกต้นไม้ ว่าไร่หนึ่งปลูกกี่ต้น ต้นอะไรกี่ต้น นะครับ ที่จะเป็นป่าที่สมบูรณ์ในอนาคตบังคับกันอย่างนี้เนี่ยนะครับป่าก็ได้ ชาวบ้านก็ยังชีพใช้ชีวิตต่อไปได้ ความงดงามเหล่านี้เนี่ยนะครับต่างฝ่ายต่างปรารถนาให้เห็นกัน มากกว่าจะเป็นจุดใดจุดหนึ่ง ซึ่งก็ทำดีแล้วนะครับ ที่เข้าไปจัดการแต่ละที่เป็นเรื่องโมทนาสาธุกันทั่ว แต่ถ้าว่านั้นปัญหามันไม่ได้อยู่เฉพาะตรงนี้ เราเองก็เห็นว่าปลายทางประชาชนคนไทยนั้นไม่มีที่ทำกินเป็นจำนวนมาก บางคนอาจจะเคยมีที่ แล้วก็ท้ายที่สุดก็ไปขายที่หมด บางคนอาจจะไม่มีที่มาเลยตลอดชีวิต ถ้าเราสามารถจัดการกันสิ่งเหล่านี้ได้ ซึ่งในเบื้อง